ครับ มื้อนี้เฮามาบ่อเมืองแคนฟิชชิ่งปาร์คนะครับ มื้อนี้มาตัดหญ้าอยู่บ่อปลา อาทิตย์หน้าจะได้เปิดแมตช์ครับ คันละ 650 บาท ผู้ใดมีกระชังน้อยบ่ต้องเอามานะครับเด้อ เดี๋ยวกระชังจะสิขาด ปลาเนี่ยบ่ต้องห่วงบักอื้อซ่าเลยครับ ใส่สวยๆ บิ๊กทั้งนั้น ลองอ่อยเหยื่อเบิ่งครับ ลองให้อาหารเบิ่ง เบิ่งมันขึ้นน้ำกินหัวอาหาร นี่กินหัวอาหาร กินขนมปัง
บอกเลยว่า เอา เจ้าว่าจักนาทีเบิดนี่ เนี่ย เอานี่ อาหารหลายๆ โลนี่ เอา โซ่นี่ครับ เนี่ย สองอันนี้
โอ้ย ทับทิมน้อย ใส่ตู้อีงามเนาะ
บอกเลย แหนี่บาดเดียวหั่นล่ะ ห้าวบ่ขึ้นเลย
ขาดปั๊บ
เรียบร้อย
<laughs>
เลย อันนี้อากาศครึ้มครึ้มซื่อ ฮ้อนมื้อใดแดดดีๆ นี่
โอ้ เสียแดดคักเลย ตายแดดก่อน
โบขึ้นมาโชว์ดู หัวหนามีปลานิล ปานปลาวัด
อีหลี ถ้าเบิ่งกันสิ
ปานปลา
ยังให้เงียบปานปลาวัดอีหลีเหรอ
มันนี่เหมือนได้เบิ่งสังเกตเลย ปลา มันมีปลา มันสิติงน้ำไปเบิดเลย
นั่น ทับทิมแล้วมาแล้ว
มันได้ยินเสียงเฮาไห้นะ มันคิดว่าเฮาสิย่าง
ไม่ แบบนี้ผมก็สิดีดนิ้ว ตำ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 มาก่อนแล้ววะ
นี่น้อยดอกนี่ ทับทิมน้อยดอก
ตำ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  เอิ้นมาก่อนเลย
นี่มันขึ้นมาแล้วปลาดุก นี่อันนี้ใส่มันนี่ แนวผมสั่งมันไถกิน แบบว่าซ้ำพ่อปลาดุกมันใหญ่ มันสะดวกนะ มันขึ้นหัวแล้วมันยายจังซี่เลย เออ ไถเอาเลย มันเริ่มอิ่มแล้วเด้ โอ้ ถ้ามันเบิ่งเกียร์ยามเช้า มันจะเอาสิป๊าบปลา
มึงดันน้ำมาปลาจรวด
ที่สามเหรอ
แล่นมาหาเหยื่อ
ซุมหนึ่งก็มาแต่สมบัติฟาร์มล่ะ ที่ไปเมือง เปล่าแล่นมาเท
ตะเพียนเนี่ยหลายแต่นี่
ตะเพียนนี่เอามาเป็นตัวซอยที่แบบว่ายามปลานิลมันเงียบนะ
คันปลานิลเข้ามันก็หนีเก่าหนึ่งประเภทตะเพียนเนี่ย
แม่น
แต่ตู้ปลาผมก็สิแตกเนาะ แล่นตำตู้
แต่ว่าคันปลานิลมันเงียบอะ ปลาตะเพียนสิเป็นตัวซอยให้เกมมันบ่น่าเบื่อแหม
แม่นครับ
ครับ มันสิเข้ามากินตลอด กินยังไม่กิน 20 โล ว่าหันอีกก็เป็น 30 โล ขนมปัง แล้วก็นี่ สองถัง กินแต่ละคาบนี่ก็จะคืออีหลี
มันก็หลายเนาะ
ขี่เรือหางเบิ่งดีบัดนี้ พายเรือ เป็นเบิด
ยายไปเลย จุด
พายเรือยายตลอด เขาฟังกัน
มากินไก่ฝรั่งก็สิเห็นตัว
ตะเพียนกับตัวงามอยู่
ใส่ข้อมือ
ครับ ปลาเข็งไปใส่มันผู้ย่างสิอยากอาย ถ้ามื้อเจ้าสิเซอร์ไพรส์ตัวปลาเข็งข้อยเด้อพี่
ส่ำฝ่ามือ
แม่น มันสิบ่เปียให้เขาเลย แต่มันหนา หนาปึกเลย
ซุ่มใบโพธิ์บ่ครับ
มันเป็นปลานี่ล่ะ หมอชุมพรนี่ล่ะ แต่ว่าตอนนั้นซื้อเนาะ มันเป็นปลาตกใส่เขา แต่มันมาใหญ่อยู่นำเฮาบัดนี้ มันมากิน มันมากิน มันใหญ่อยู่นำเฮา